สวัสดีค่ะ อยากมีแฟนฝรั่งสามีฝรั่งชาวต่างชาตินะคะ แต่ทำอะไรไม่เป็นเลยนะคะ จะทำยังไงดีล่ะ ต้องช่วยตัวเองนะคะ ต้องทำให้เป็นนะคะ ทำเองหัดเองไม่ได้ หาคนสอนนะคะ อย่าให้เขาทำให้อย่างเดียวนะคะ ยกตัวอย่างพี่ที่อายุเยอะๆนะคะ เขาก็มาปรึกษาโบนี่แหละ บอกว่าพี่เว็บนี้นะมีคนติดต่อมาโอ๊ตก็ช่วยเขาในเรื่องภาษาอังกฤษช่วยดูนี่แหละ แล้วโอ๊ตก็บอกว่าเดี๋ยวโอ๊ตเข้าไปดูให้ด้วยก็ได้นะ พี่เขาจ้างนะคะ จ่ายเงินให้โอ๊ตแล้ว ก็เอา password มา พี่บอกว่าไม่รู้หรอกทำยังไง ลูกสาวทำให้หมดเลย โอ๊ตก็บอกพี่เขาไปว่าไปถามลูกสาวว่า password คืออะไรบ้าง login คืออะไรนะคะ ตรงนี้เนี่ยพี่เขาก็พยายามนะ ก่อนหน้านี้เขาใช้อีกเว็บหนึ่ง มีเว็บที่เล่นหาคู่เนี่ยแหละ เป็นฟรีฟรีฟรีโอ๊ตก็ช่วยเขาเท่าที่ทำได้ เข้าไปในเว็บได้แล้วดูได้แล้ว แต่ตอบข้อความให้ไม่ได้ อ่านข้อความไม่ได้ เพราะติดรหัสยืนยันส่งไปที่โทรศัพท์มือถือ พี่ก็บอกไม่รู้ตรงไหนหาไม่เจอ เราก็พยายามกันเป็นเดือนเลยนะคะ จนสุดท้ายโอ๊ตบอกพี่ทำไม่ได้ยังไงก็ทำไม่ได้ อันนี้เก็บตังค์นะถ้าโอ๊ตทำให้ไม่เต็มที่ คือโอ๊ตไม่สามารถจะเข้าไปในเว็บเขาได้เลย เข้าไปถึงตอบข้อความอ่านข้อความได้ โอ๊ตก็ไม่ได้ทำงานให้เขา เขาก็ไม่ต้องโอนเงินมาให้โอ๊ตนะ จนเวลาผ่านไปนะคะ พี่บอกว่าพี่โอ๊ตเข้าไปดูข้อความให้พี่ไม่ได้ เพราะว่าติด password ใช่ไหม ไม่ใช่พี่ติดรหัสยืนยันตัวตน พี่บอกน่าจะใช้ได้แล้วนะ โอ๊ตก็เข้าไปดู ปรากฏว่าใช้ได้ค่ะ โอ๊ตก็บอกพี่เก่งมากเลย พี่บอกพี่ก็พยายามมั่วๆไป แล้วก็มีอีกเว็บหนึ่งขึ้นมาไง เขาก็บอกว่าพี่ไม่รู้รหัส password อะไรลูกทำให้ นี่แหละโอ๊ตก็บอกพี่ พี่ก็ไปถามลูกมาแล้วโอ๊ตจะเข้าให้นะคะ แล้วก็มีใน Facebook ด้วยคนที่ใช้มือถือนะคะ จะมี Facebook Dating ใครที่ใช้อยู่แล้วก็รู้ ใครที่ไม่เคยใช้ดูนะคะ เข้าไปคลิกแล้วก็ดูว่ามีใครที่น่าจะไว้วางใจเชื่อถือได้เบื้องต้นแล้วก็คุยนะคะ เพื่อนโอ๊ตเนี่ยเขาใช้ Facebook Dating เขาเจอทั้งสแกมและคนจริงๆ เขาก็ไปเดทมานะคะ แล้วก็รู้จักคุยกันทำความรู้จักแล้วโอเคไม่โอเคก็เรื่องของเขานะ อันนี้ไม่พูดถึงรายละเอียด บอกว่าทุกที่อะค่ะ ต้องระวังสแกมนะคะ เราต้องมีไหวพริบวิจารณญาณและสติปัญญานะคะในการวิเคราะห์ดูว่าคนนั้นเนี่ยน่าจะเข้าข่ายสแกมหรือเป็นคนตัวจริงนะคะ อะไรที่ทำไม่เป็นเลยทุกสิ่งอย่างนะคะ อย่าให้คนที่เขาทำเป็นทำให้แล้วจบเท่านั้น ตอนเขาทำให้ให้เขาสอนด้วยค่ะ แล้วเราก็ต้องเรียนรู้และจำพยายามทำให้ได้ จำครั้งแรกไม่ได้ ครั้งที่สองที่สามก็ทำจนทำได้นะคะ จำไม่ได้จดไว้ค่ะ เพราะว่าเรา เกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติ ก็มีเทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวข้อง เพราะถ้าเราทำเบื้องต้นไม่ได้ เราจะตกเป็นเหยื่อง่ายค่ะ เราต้องรู้จักหาข้อมูลต่างๆ ในอินเทอร์เน็ตด้วยโทรศัพท์มือถือ โอ๊ตเคยพูดไว้นะคะว่าอย่ามีไว้แค่แชทกับผู้ชายอย่างเดียว คุณต้องใช้โทรศัพท์มือถือที่เชื่อมอินเทอร์เน็ตให้ได้ประโยชน์มากกว่าแชท หาข้อมูลอะไรได้เยอะแยะนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ